โศกบอดีโศกบอกข้อข้างหรือประจับบอ้ยไอ้อนคำคำนี้เนาะมันจะเป็นคำว่าในด้านลบที่ห <establishing> ลายๆคนมักจะเอาไรืประจับตัวเองเมื่อเกิดสถานการณ์ที่ตัวเองบุพระสงค์เนาะหรือว่าเมื่อเกิดสถานการณ์ที่แบบตัวเองว่อยากให้เกิดขึ้นเนาะเขามักจะดกคนอื่นเนาะเขาโศกบอดีเนาะโศกบอกข้อข้างหรือประจับบุ้ยผ่อนเนาะหรือว่าเอาไปคนแบบคือคำว่าแบบนี้เนี่ยคือมันเป็นคำว่าแบบลบเนาะอย่าลืมว่า ทุกสิ่งทุกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนาะมันบริเกิดขึ้นเพราะโซ่แต่มันมีเหตุและผลเจมันเกิดขึ้นเนาะซึ่งอ่าเรื่องนี้แหละคือนเนาะเขาเองเนาะเขาสมารถสร้างสุขเงาขึ้นมาได้เนาะเาสมารถสร้างอ่าความสชคดีเขาขึ้นมาได้เนาะซึ่งนี่แหละเราจะบอกว่าเนาะความสชคดีเนี่ยมันบริเนื้อจริงทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับเหตุและผลทุกอย่างมันมีเหตุและผลเข้ามามันบริเกิดแบบเป็นโซ่มันเรื่องแบบว่าเรื่องดวงเนาะ ท่าเทพง่ายๆครับสมมติว่าทำสมมติว่าองค์กรหนึ่งองค์กรเนาะแล้วเวลาสมมติมีการจัดตำแหน่งใหม่ขึ้นมาเนาะบมีการจัดตำแหน่งอะไรมีการจัดสรรตำแหน่งครับพนักงานในองค์กรแล้วพอสมมติองค์กรนั้นเนาะมีการจัดตำแหน่งกับองค์กรเน่ยเรื่องวิธีการจับสลากเนาะบตั้งแต่กระดับผู้บริหารบริหารเนาะจะทำเป็นมาแผนกเนาะในบางต่างๆเนาะจะทำอันดุโมนาวิชาการจนไปถึงขั้นสุดท้ายเนาะคนจก คนจกสลากคนสุดท้ายเนี่ยไปเป็นแบบพนักงานเสิร์ฟกาแฟใิ่นนะเห็นบอกซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่มันบส่สมเหตุบ่สมผลเนาะพะฉะน้นเนกระททุกอย่างที่มันเกิดขึ้นน่ะมันกับเป็นเรื่องของความสามารถนอนมันมีเหตุและผลเขาา้ามันม,มันบรววิวาเรื่องโชคเข็นบอกซึ่งมันเป็นเรื่องที่เขาควรจะคิดเพราะว่าเรื่องเขบบาประสบดีนี่แหละเขาทุกคนเนะสามารถสร้างขึ้นมาได้ด้วยตนเองเฮาบ่จจะเป็นต้องไปแบังเพิงแบบสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าวังเพิงพระเจ้าเนาะหรือว่าวังเพิง นี้นาะสิ่งที่เราบเห็นเรามาบอกว่าเอ้ยอันนี้เป็นสิ่งโชคดีอันนี้เป็นสิ่งที่พระเจ้าให้พลเนาะอันนี้เป็นความโชคดีอ่ะอันนี้เฮาบอกให้กิบกรรมเนาะซึ่งในเรื่องนี้เนาะแรงกระเสือกเท่กันแต่ว่าเฮาบรได้แค่บริลบูนเนาะแต่ว่าทุกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะมันบริเป็นพอโชคแต่ทุกเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนาะมันมีมันย่อมมีเหตุและผลเข้ามันเนาะมันย่อมมีที่ไปที่มาเพราะฉะนั้นเนาะถ <French Claire Boo in> ้าเขาต้องการได้คิดเนื่ก็ตามเนาะเขาไ่ต้องไปวางเพ ของเทานันเนาะแล้วก็ที่สงคัญในนาะก็คือต้องวังพิงตัวเขาเองนี่แหละเพราะบุใหอยนาะสามารถช่วยเขาได้ตลอดเวลาคนที่ช่วยให้ได้ตลอดเวลาเนาะมีแค่คนเดียวนั่นก็คือตัวของเราเองคือกับสุภาษิตเนาะในศาสนา,าพุทธที่ว่าว่าอัตหิอาตาัอาตาโนนาโทนบ่ก็คือตนเป็นที่พึ่งของตนนั่นเอง